วันนี้ชุดทำงานจ้ะ ชุดทำงานไม่ได้แต่งหน้านะจ๊ะไม่ได้ทาปากวันนี้อยู่บ้าน ทำงานค่ะ รับลูกค้าให้ได้เสร็จสิ้นนะจ๊ะยังมีออเดอร์ช่วงรอบแรกอีกนะคะ มีออเดอร์ส่งมืออื่นอีกนะคะ ประมาณ50 โลได้นะคะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะ อยากจะแบบแนะนำเลยนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะสนจิตสนใจนะจ๊ะ หาไปเลี้ยงเลยนะคะแหนแดงนะจ๊ะ นี่นะคะแหนแดงอุดรนะคะ เก็บใส่รถอยู่แล้วนี่ ใส่รถอยู่นะจ๊ะนี่เลยนะจ๊ะใส่ตะกร้าไว้แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วก็เก็บให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะคะก็ จะมาเก็บไปลงให้บักหอยเชอรี่แน่ให้กบแน่ให้เป็ดให้ไก่แน่นะคะ แล้วก็ให้ปลาเจ้าของแน่นะจ๊ะเนาะ นี่เหลือเฮาก็สิเอามาใส่น้ำต้นหมอกต้นไม้นะคะ นี่เลยนะจ๊ะอันนี้อ้อยสุพรรณบุรี50นะจ๊ะอายุ6 เดือนนะคะ แมนอายุ6 เดือนเต็มนะจ๊ะเพราะว่าปลูกประมาณวันที่27 28 มกราเนาะทุกคน อันนี้บ่อนี่นะคะคงจะลงได้ประมาณ4-5 มื้อเนาะ น่าจะถ่าประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็จะเต็มเนาะ นี่จ้ะเบิ่งเด้อ งามๆเลยเด้อพี่น้อง งามหลายจ้ะ เบนสิได้เอาน้ำส้มควันใหม่มาสีดน้ำแมลงเนาะเพราะว่าป้องกันนะคะหนอนผีเสื้อเนาะทุกคนนี่ ค่ะกำลังงามงามงามแล้วสิได้เอาฝุ่นมาใส่พร้อมนะคะสิได้ขี้ไก่มาห้อยจักสอบหนึ่งนะจ๊ะนี่ ก็กว้างกว่าเก่านะจ๊ะตะกี้ก็อัน6 เมตรคูณ10 เมตรนะคะ ตอนนี้ก็เป็น6 เมตรคูณ13 เมตรนะคะ ตอนนี้เนาะเพราะว่าเอาไมโครจกไปอีก3 เมตรนะคะจกต่อไปอีกนะคะ3 เมตรเนาะ นี่นะคะ ได้เห็ดเป็นคือจังสาหน่อยหน่อยเนาะจะเอาปลาดุกมาเลี้ยงก็ได้เด้อพี่น้องนี่ แม่เอาปลาดุกมาเลี้ยงได้บ่นี่แม่ มาที่นี้บ่นี่ ปลาดุก <laughs> มันได้จ้าพุ่นมันกำลังพากันตักพุ่น มาเด้อพี่น้อง มาอยู่ไฮอยู่ทงเด้อจ้าห่างไกลจากโควิดเด้อจ้าเด้อ พี่ๆมาเลี้ยงแหนแดงเด้อมาเก็บผักบุ้งนะน้ำยายแสงกับยายไลแม่เฒ่าฝรั่งเด้อพี่ ยายจันเขาเปียกเส้นอันตลาดไทยสิริอุดรกับอยู่พี่เด้อจ้า หนีโควิดมาอยู่นาคือกันเด้อจ้า พี่พุ่น ยายไลมันกำลังแข็งแรงปึงปัง จักหน่อยเพิ่นก็สิว่าเมื่อยลมออกหู กำลังเฮ็ดเวียก แม่จะให้มันทะลุกันบ่บัดนี้
มันบ่มีหม้องอยู่
ผักกะงามผักบุ้งกะงามจ้ะ
เอาหน่ะแม่เอาเกี้ยวมาขอจะเกี้ยวให้ บุ้ง
เอาหากมันฟู
หอบไปให้
ป่วน
ไป
ลงในน้ำอีกแล้ว
โอ้ยมันคาย เยื่อมีใส่เยื่อมีใส่
ให้มันลงไปโลด
สิค้าได้หลวงซุ่มมันตัวจุ่มเห็นบ่
จะอาบน้ำอยู่ใช่ไหม
ทำไมศพเป็นเว่อร์แบบนั้นนะ ทำไมพี่ศพเป็นเว่อร์แบบนั้น
ไม่เก็บ เงียบเฮ็ดหยัง
นี่นะจ้าสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะสนจิตสนใจอยากเข้ามาหาเบนนะคะมาเจอเบนโตเป็นเบนแหนแดงอุดรเป็นแวะมาหาเบนได้นะคะพิกัดนะคะบ้านอีเลียนตำบลหนองขอนกว้างอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะเบอร์โทรนะคะ0958839597นะจ้าหรือว่า add Line เบนมาก็ได้นะคะ0971059509นะคะไลน์เนาะโอเคนะจ๊ะเดี๋ยวเบนจะทิม เบอร์โทรแล้วก็ไลน์ add ไว้ในใต้คอมเมนต์นี้นะคะทุกคน ผู้ใดสนจิตสนใจอยู่ใกล้กะมาสื่นมาส้มได้นะจ๊ะไข่หอยสลีติ้ง แล้วก็ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะบ่สะดวกมารับเองอยู่สวนถ้ารับจำนวนเยอะนะคะตั้งแต่30โลขึ้นไปนะคะ30โลขึ้นไปบริการจัดส่งถึงที่นะคะพื้นที่ใกล้เคียงเนาะ โอ้เอาลูกเอามา
เอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เร็ว
เอาขึ้นมาขึ้นมาให้ย่าแล้ว
เอาขึ้นมาให้ป้าดูแล้ว
แม่หอยเชอรี่มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
ป้าดนมไงนึง
แม่หอยเชอรี่มันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
ครับหนูระวังโอ้โหดูสิฮะหอยเชอรี่อยู่ในแปลงแหนแดง นี่เงินไว้ใหญ่ๆพี่ๆพุ่นน่ะ ว้า หอยเชอรี่
ต้องเฮ็ดไปแห้งแล้วแม่หลับไปเริ่มยาพี่แม่พี่แม่
จ้า มากันซอยเฮ็ดเวียกหลานก็แข็งแรงปึงปังเด้อ ช่วงนี้กำลังหักป่ากับยา <laughs> บ่อยากกลับบ้านไปเฮ็ดการบ้าน <laughs> ดูหน่อยลูกดูไข่หอยเชอรี่เอาเก็บขึ้นมาฟักมัน โอ้ โอเคค่ะเดี๋ยวเบนจะไปไลฟ์สดละโอเคค่ะเดี๋ยว
หนูเห็นหอยเชอรี่ด้วยนะ
เบนไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้เบนด้วยนะคะ Story of Ben แหนแดงอุดรค่ะ
ย่าบอกมาเก็บตรงนี้เยอะๆเลย